โอ้โห
โอ้โหพี่แจ็คครับ
วันนี้ลมเย็นอากาศดีมากๆที่เขาใหญ่ของเรา
สบายจริงครับวันนี้
และด้านหลังนี่อะไรครับเนี่ย
ไล่องุ่นครับพี่แจ็คครับสุดลูกหูลูกตาเลย
นะฮะนี่คือ PB Valley ของแท้เลยนะครับต้องมาแบบนี้มาพร้อมกับวันนี้ The New Isuzu V-Cross
Isuzu V-Cross
Magic Eye
4x4
4x4
Magic Eye
ใช่นะฮะหรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าแบบThe New Magic Eye ของเรา
โอเคครับ
นะครับที่หลายคนถามว่าเฮ้ย V-Cross พอเป็น Magic Eye เนี่ยพี่
ครับ
มันมีอะไรที่เพิ่มเติมมันมีอะไรที่แตกต่างจาก V-Cross รุ่นก่อน
ก็คือเทคโนโลยีตัวนี้นะฮะก็คือจะเป็นของ ADAS ที่มาจาก DMAX ตัว Mu X
Mu X
ใช่ แล้วก็นำมาใส่ไว้ในตัวท็อปของ 4x4 ตัวนี้
นั่นหมายถึงว่าเราเอาเทคโนโลยีความปลอดภัยที่เคยอยู่ใน Mu X
ถูกต้องครับ
เอามาใส่ในปิกอัพแล้วผมได้ยินว่านี่คือครั้งแรกของวงการปิกอัพของไทยด้วย
ถูกต้องครับเป็นเจ้าแรก เจ้าเดียว ครับผมณ
นะฮะความปลอดภัยที่หลักๆก็คือกล้องคู่หน้าตรงนี้
ตอนนี้ คู่หน้านะครับ
นะฮะ
ทำไมต้องเป็น
ไม่ใช่กล้องเดี่ยวกล้องคู่ด้วยนะ
ใช่ครับเป็นคู่เนี่ยเพื่อให้ มัน แม่นยำในการจับ นะครับ
คือเรื่องคือการคำนวณความปลอดภัย
ถูกต้องครับ
ฟังก์ชันต่างๆที่ตอบโจทย์ความปลอดภัยเนี่ยพอเป็นกล้องตัวเดียวมันอาจจะไม่แม่นยำเท่ากล้อง2 ตัว
ถูกต้องครับ ครับผม
Magic Eye ก็เลยเป็นกล้อง2ตัว
ใช่ครับ
มีอะไรอีกไหมพี่ที่โฉมอะไรเงี้ยเปลี่ยนอะไรตรงไหนบ้างพี่
โดยตัวโฉมของเขาเนี่ยก็คือสวยอยู่แล้วนะครับของ V-Cross เราทั้งกระจังหน้าแบบทูโทนนะครับทั้งคิ้วโป่งล้อตัวนี้ล้อแม็กที่เป็นแบบ สีลมดำ ตัวนี้สวยมาก
โอ้โห
วิ่งไปไหนเด่นแน่นอน
โอ้โห
ไม่ต้องแต่งเพิ่มครับพี่แจ็ค
สุดยอดสุดยอดแบบนี้นี่ไปได้ทุกที่
ไปได้ทุกที่
รวมถึงเทคโนโลยีที่เป็น 4x4 ของ V-Cross ที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะทั้ง
ครับผม
Electronic Diff Lock ซึ่งใช้งานง่ายมากๆเปลี่ยน
ครับ
2 เป็น 4 เปลี่ยน 4 Low เป็น 4 High แบบง่ายๆเลย
ถูกต้องครับ
นะฮะก็มีให้เหมือนเดิมนะแต่ที่เพิ่มเติมมาคือเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยนั่นเองครับนะแต่ว่าพามาที่ PB Valley ไม่ได้พามาดูแค่ไร่องุ่นนะครับจริงๆยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะแยะมากมายที่นี่
โอ้โห เรามา เยี่ยม โรงงานบ่มไวน์นะครับมาลองชิมไวน์กันดูแล้วก็มารับความรู้เกี่ยวกับไวน์
ถูกต้องและที่สำคัญนะครับ
นะครับ
PB Valley ที่นี่ขึ้นชื่อของอร่อย พวกบรรดาสเต็กนะฮะเนื้อหมูแซลมอนโอ้โหมีเพียบเลย
โอ้ อร่อยมาก
ซึ่งวันนี้เนี่ยพอเราพานะครับลูกค้าอีซูซุสยามซิตี้มาที่นี่
ครับ
เราก็จัดเต็มทุกกิจกรรมให้
ครับผม
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศดีกว่าพี่ว่ามันจะสนุกสนานขนาดไหนสำหรับทริปของเราในครั้งนี้
ครับพี่แจ็คครับ
ไปครับเดินทางต่อครับ ครับตอนนี้พวกเรานะครับก็กำลังเตรียมตัวใส่อุปกรณ์เพื่อที่จะลงไปทำโป่ง รอบนี้ location ที่ทำโป่งสวยมากเป็นเนินเขาพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อใช่ครับขนาดผมยังไม่เชื่อตัวผมเองเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปทำโป่งกันบรรยากาศจะเป็นยังไงเนี่ยผมอยากให้ดูนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่เฮ้ยโป่งคืออะไร เดี๋ยวไปดูกันครับว่าโป่งจริงๆเนี่ยคืออะไรครับ เอาละครับนี่ด้านหลังบรรยากาศช่วงเย็นนะครับเป็นปาร์ตี้นะฮะท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็อากาศเย็นมากๆเลยพร้อมกับลายอาหารยาวๆหลังจากที่ไปทำโป่งมาแล้วนะครับเข้าที่พักเสร็จแล้วเราก็มาทานอาหารแบบนี้กันนะครับค่ำคืนนี้นอกจากดนตรีเพราะๆแล้วนะครับเดี๋ยวมีของแจกเพียบๆแล้วก็เตรียมตัวสำหรับพรุ่งนี้ครับเพราะยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างรออยู่